นาควิมาน ว่าด้วยผลบุญที่ทำให้ไปเกิดในนาควิมาน พระวังคีสะเถระถามนางเทพธิดาตนหนึ่งว่า
ท่านประดับประดาแล้วขึ้นนั่งบนคชสารอันประเสริฐ ประดับไปด้วยแก้วและทอง มีกระพองปกคลุมด้วยข่ายทองอันวิจิตร ผูกสายรัดประคนทองเรียบร้อย เลื่อนลอยไปในอากาศเวหา ที่งาทั้งสองของคชสาร มีสระโบกขรณีสี่เหลี่ยม เต็มเปี่ยมด้วยน้ำใสสะอาด อันบุญกรรมเนรมิตให้แล้ว ดารดาษไปด้วยดอกปทุมบานสะพรั่ง ดอกปทุมทุกๆดอก มีหมู่นางเทพอัปสร พากันมาขับระบำรำฟ้อน ชวนให้เกิดความรื่นเริงบันเทิงใจ ดูกระนางเทพธิดา ผู้มีอานุภาพอันยิ่งใหญ่ ท่านถึงความเป็นเทพธิดาผู้มีฤทธิ์อย่างนี้ ครั้งเมื่อท่านเกิดเป็นมนุษย์ ได้ทำบุญอะไรไว้ ท่านมีอานุภาพรุ่งเรือง และมีรัศมีสว่างไสวไปทั่วทุกทิศอย่างนี้ เพราะบุญกรรมอะไร
นางเทพธิดานั้นตอบว่า
ดิฉันได้ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าที่เมืองพาราณสี ได้ถวายผ้าคู่หนึ่งแด่พระพุทธองค์ ถวายบังคมพระยุคลบาท แล้วนั่งอยู่ที่พื้นดิน ได้กระทำอัญชลีด้วยจิตอันเลื่อมใส พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นมีพระชวีวันดุจทองคำธรรมชาติ ได้ทรงแสดงทุกขสัจและสมุทัยสัจว่าเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และทรงแสดงทุกขนิโรธสัจและมรรคสัจว่าอันปัจจัยอะไรอะไรปรุงแต่งไม่ได้ให้ดิฉันฟัง เพราะฉะนั้นดิฉันจึงได้รู้แจ้งชัดในอริยสัจสี่ ดิฉันเป็นคนมีอายุน้อย เสียชีวิตแล้วไปบังเกิดในชั้นไตรทศ เป็นผู้เรืองยศ เป็นประชาบดีคนหนึ่งของท้าวสักกะ นามว่ายสุตรา ปรากฏไปทั่วทุกทิศ
จบนาควิมาน